รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีครับผมพบกับ channel จ่อยออนทัวร์พากินพาเที่ยว วันนี้เราก็ออกหมายมาตกปลาคลองสิบกัน ตอนนี้ก็5 โมงกว่า 11 โมง เมื่อเช้าก็ตะเวนหา ที่หมายใหม่ๆลงพอดีไปลงตรง ถัดจากนี้ไปหน่อยนึง ตรงกอไผ่3ต้นนั้นก็ ปลาเยอะปลาขึ้นดี ตีเหยื่อลงไปไม่ถึง10 นาทีปลาก็ดึงแต่ทีนี้ว่ามันตกไม่ได้ครับสวะใต้น้ำเบ็ด ขาดหมดเลยก็ ปลากินดีแต่ว่าเบ็ดมันขาดว่ามันดึงติดกิ่งไม้ใต้น้ำก็เลย ขับรถตะเวนหามา เรื่อยๆ มันรกครับริมตลิ่งรก เบ็ดมัน5 ฟุตมันลงไม่ได้แต่ถ้าเป็น 7-8 ฟุตลงตีแถวป่ากุ้งพอได้ ก็เลยมาจุดนี้ก็ริมตลิ่งสูงครับก็เลยย้ายเบ็ดลงข้างล่าง ก็ตามลุ้นตามเชียร์ครับไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องได้ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะชัน เดี๋ยวตามลุ้นกันครับเมื่อกี้คันนี้ ตอนเปิดกล้อง เห็นมีอาการดึงตึกๆ วันนี้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับสูตรเหยื่อใหม่ วันนี้ก็จะเป็นไผ่เขียวกับแยมโล ลำ ทุกทีที่มาตกก็จะใช้เป็นไผ่เขียวมะขวิดลำ อันนี้ลอง เปลี่ยนมาเป็นแยมโลดู น้ำ วันนี้น้ำลดลงเยอะเลยครับ จาก ครั้งก่อนที่มาน้ำจะอยู่ระดับตรงที่ผมนั่งอันนี้น้ำ ลงไปเยอะ นะดึงแล้วครับตอด มีอาการตอดแล้วครับ ตอดเฉยๆนะโอ้ พันตัวนี้มาด้วยครับ มาแล้วครับปลากระมัง ไซส์งามๆจะถ่ายยากหน่อยนะครับเพราะว่าตลิ่งชันมาก น้ำลดลงเยอะปกติจะปักเบ็ดไว้ข้างบน สถานที่ไม่เอื้ออำนวยด้วย แกะปลาก็ปลาหลุดมือไปหลายตัวเหมือนกันเพราะริมตลิ่งมันชัน มันไม่มีที่ให้เรายืน อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว น้ำไหลแรงมากวันนี้ไหลแรงกว่าทุก ครั้งที่มา ตรงกอไผ่นะเสียดายถ้าไม่มีสว่านนะตกมันเลย เพราะว่าปลา ตีเบ็ดลงไป5 นาที10 นาทีดึง10 นาทีดึง แต่ ถึงปลากินดีแต่ตะกร้อเรามาขาดอย่างนี้ก็ไม่ไหว ตะกร้อลูกหนึ่งก็หลายตังค์ตะกั่วก็เม็ดละ10 บาท <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ทันไหม ปั้นเหยื่อตัวนั้นยังไม่เสร็จเลย พันตัวนี้มาด้วยมั้ง พันมาด้วย ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแล้ว อ๋อเบ็ดมันเกี่ยว อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตะกั่ว อันนี้เป็นปลาสร้อย สร้อยนกเขา ปลาสร้อยนกเขาตัวอ้วนๆ โอ้สวาย ขึ้นใกล้ๆฝั่ง กำมังกำมัง เนี่ยครับผลงาน3 ชั่วโมง 10 โมงเกือบ5 โมงมาถึงบ่ายโมง ลงเบ็ดก็ ไซส์ปลากระมังไซส์สวยๆอยู่แล้ว ปลาสร้อยนกเขาก็ตัวอ้วนๆ ครับผมตอนนี้ก็บ่ายโมง เราลงเบ็ดกันตั้งแต่ 10 โมง5 โมงนิดๆนะครับ ก็2 ชั่วโมงกว่า นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ไปตะเวนหา ขับรถ อ้อมเข้าไป ดูหาที่ตก ก็ ถ้ามีมีดด้ามยาวๆถางออกแล้วก็นั่งตกก็ได้ เบ็ด 3-4 คันตกได้แต่ของเรามันเบ็ดมันเยอะ มันไม่มีที่ลง ก็เลยขับรถย้อนกลับมาหมายเดิม กลับมาที่เดิมไปตกตรง กอไผ่3 ต้นนั่นก็ สวะ ใต้น้ำดึงมาก็ขาดดึงมาก็ขาด ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปตกปลาหมายคลองสิบหนองเสือวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม